พรีวิวก่อนเกม liverpool พบนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้เวลาห้าทุ่มครึ่ง มาดูความพร้อมก่อนเกมของทีม liverpool เรานะครับ ว่ามีใครเจ็บใครหายกลับมาบ้าง อาร์เนอร์สล็อตได้ออกมายืนยันนะครับว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะไม่สามารถลงเล่นในเกมนัดชิงได้ แต่คาดว่าเขาจะกลับมาลงเล่นได้ ก่อนฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลง อาร์เนอร์สล็อตก็ยังบอกว่าโกนาเต้กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว และต้องรอเช็คความฟิตว่าเขาจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับทีมไหมในค่ำคืนนี้ ส่วนโจโกเมสนะครับ เขาเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพักอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนนะครับสำหรับโจโกเมส ส่วนแบ็คขวาสำรองนะครับคอนเนอร์แบดลีย์ คอนเนอร์แบดลีย์ก็เจ็บเหมือนกันนะครับ คอนเนอร์แบดลีย์ก็น่าจะพักอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแบ็คขวาของเราไม่มีแล้วนะครับในค่ำคืนนี้ เทนก็เจ็บ คอนเนอร์แบดลีย์ก็เจ็บ แบ็คขวาไม่มีแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นจาเรลควานซ่านะครับ ที่จะลงมาเล่นเป็นแบ็คขวาจำเป็นนะครับในค่ำคืนนี้ ในค่ำคืนนี้ก็เป็นเกมนัดชิงนะครับ ทั้งสองทีมก็จัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีใครยอมใครแน่นอน มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์นะครับในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูอลิซอนแบ็กเกอร์ กองหลังเวอร์จิลฟานไดโกนาเต้ แบ็คขวาจาเรลควานซ่า แบ็คซ้ายร็อบโบ ส่วนกองกลางก็จะเป็นไลอันกาเฟนแบก แม็กอลิสเตอร์ โซบัสไล หน้าขวาโมฮัมเหม็ดซาร่า หน้าซ้ายลุยดีอาร์ต หน้าเป้าดิอาโกโชตา สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์ของทีม liverpool ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนคืนนี้อาร์เนอร์สล็อตจะจัดออกมาแบบนี้หรือเปล่าก็มารอดูกันนะครับ